กลับมาอีกครั้งกับคลิปหนุ่มหมวกฟางนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะสลับตัวละครนิดนึงนะเนื่องจากว่าเราเจอเกลด้าใน PVP ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมมั่นใจว่าทุกคนก็คงได้เล่นตัวละครเกลด้าคู่กับตัวของเดมิอย่างแน่นอนนะครับแต่ทีนี้เนี่ยตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีทุกคนขนาดนั้นหลายคนที่ตั้งใจจะเปิดหาก็หาไม่เจอทีเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาเป็นทีมมารล้วนเลยละกันนะครับก็จะใส่เป็นตัวของพี่น้องตระกูลเนี้ยพร้อมกับอาจารย์ที่ยืนหลังนั่นเองนะครับทำให้ทีมค่อนข้างถึกขึ้นแล้วก็มี damage ที่ผมว่าสูงขึ้นมากประมาณนึงเหมือนกันนะอาจจะไม่ได้แบบสูงลิ่วชิดเพดานนะครับแต่ว่ามันพอจะอยู่ได้แล้วก็ทำให้ฝั่งตรงข้ามเองเนี่ยตีเราเบาพร้อมทั้งตัวละครของฝั่งเขาเองเนี่ยไม่ได้มีเลือดที่จะเด้งได้มากขนาดนั้นด้วยนะครับสำหรับการ์ดเนี่ยเราใส่อะไรอยู่โอเคเป็นการ์ด demon นะเพราะนั้นก็พร้อมลุยแล้วก็ไปลุยมากับตาแรกนะครับซึ่งผมก็ไม่หวังจะเจอทีมอื่นยกเว้นทีมนี้หรอกเอาจริงๆนะ <laughs> เยอะเหลือเกินนะทีมเนี้ยโอเคเนื่องจากว่าเรามีตัวละครอย่างเซลดิสลูกรักของผมเนี่ยที่มี skill สุดแสนจะเก่งนะครับสำหรับตัว skill หมู่อันนี้ที่เป็น debuff เนาะทำให้ฝั่งตรงข้ามเลือดเด้งไม่ได้แล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับตามด้วย Inferno แล้วก็ต่อด้วย Impulse นั่นเองสำหรับตัวของดัตเบลดนั่นเองเนาะ ใส่ไปก่อนจังหวะแรกนะครับสร้าง debuff ปุ๊บ passive เซลดิสทำงานที่เหลือก็เผา damage ต่อไปเลยโอ้โห900,000 Impulse ต่อไปหนึ่งใบไงแล้ว มันแค่ turn แรกมันแค่ turn แรก <laughs> และยืนหลังเป็นตัวของอลิส LR นั่นเองนะครับก็ไม่แปลกใจว่าถ้าเลือดมันจะเด้งอะไรขนาดนั้นก็เด้งมาแล้วกันนะครับ และเป็นตัวดัตนะครับปล่อยหมัดเพลิงพิโรธใส่เพลิงอะไรนะ <laughs> หมัดพิโรธใส่ตัวของดัตฝั่งเรานั่นเองนะ เป็นบัตรตอนนะครับตีหมู่ใส่ของเรามาแล้วก็เป็นดัตสุดัตนะครับใส่ตัวของดัตเราต่อ เหมือนจะเป็นทรงหล่อเท่นะโดนตีไม่หยุดไม่ยั้งเลยนะครับตอนนี้เนี่ยเอฟเฟกของเซริก็น่ายังติดตัวของดัตอยู่หรือเปล่านะไม่ติดแต่ไม่เป็นไรเราไม่มีการจะจั่วใช้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยเราก็เผาหมู่ไปเลยนะครับเพราะผมมั่นใจว่ายังไงดัตก็ต้องตายเนาะแล้วเราก็จะตีเดี่ยวก็ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเราแวะไปตีหมอนี่แล้วกันนะ แล้วก็ปาดมาทางนี้นิดนึงนั่นเองนะครับ ไอ้จริงผมตีเกลด้าก็ตายนะทำไมผมถึงไปเลือกตีนู้นแน่ อ๋อผมรู้อยู่แล้วตีหมู่มันฆ่าตายไง <laughs> แล้วมันมีหลักฐานอย่างทำประเทศไม่ได้ด้วยโอ้โถเอ้ยมาพบกับตาที่2นะครับที่ตัวละครฝั่งตรงข้ามไม่ได้ต่างอะไรกับตาแรกเลยสักนิดนะ มันน่าทำคลิปไหมประมาณแบบว่าผมจะเล่นเกม7บาปไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะไม่เจอทีมเมากาวทีมนี้โอ้โหสรุปนู่นน่ะ24ชั่วโมงยังไม่ได้หลับเลย <laughs> อ่ะใส่เหมือนเดิมนะครับ Chaos Base ไปนะแล้วก็ Inferno นะเอ๊ะเมื่อกี้ Chaos Blast หรือเปล่านะ Chaos Blast นั่นเองนะครับ Inferno ใส่ต่อแล้วมาสำหรับ Impulse นั่นเองไป1 2 3เหลือเกลด้ามีแค่ตัวเดียวและตัวยืนหลังตัวอะไรครับตัวยืนหลังตัวอะไรครับ
Hello.
นานาชินั่นเองนะ เหมือนแบบทุกทีมหน้าเหมือนกันแค่ข้างหลังคนควบคุมคนละคนน่ะ <laughs> feel เหมือนแบบว่าเล่นเกม Need for Speed นะครับ แล้วก็ขับรถที่มันแบบหล่อเท่ประจำภาคอะแล้วก็แค่เปลี่ยนคนขับ <laughs> และดาสุดัดขั้น 3 นะ ตีใส่ของเซลดิสมาแต่ก็ไม่เข้านะครับ แต่ ultimate มาแล้ว อันนี้คือปัญหา แต่ปัญหามีไว้ทำไมครับ ปัญหามีไว้ทำไม มีไว้กลุ่มนี่แหละ ไม่ได้มีไว้แก้ <laughs> โอเค ยิงหมู่ไปก็ไม่รอดแล้วแหละ เออ จริงๆก็ตายแล้วแหละครับ มันตายตั้งแต่ Inferno การ์ด2อันนี้ของเราแล้วนะ เผาไปเลยปืดเรียบร้อย807,000 807,000มาแล้วก็เหลือตัวเดียวครับ ปาดไป Claw of Hellfire โอ้ต่อมาที่ตาที่3ครับเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ทำไมอ่ะทำไมเขาใช้เซลดิสเหมือนผมอ่ะเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอ้ เมื่อกี้บอกว่าจะทำคลิปว่าจะเจอทีมเมานั้นเมื่อไหร่ เราจะเล่นต่อไปเรื่อยจนกว่าจะไม่เจอใช่ไหมนี่จะได้เลิกอัดคลิปแล้วนะครับ <laughs> เจอไวเหลือเกิน เป็น Inferno นะใส่ไป720,000อยู่เหมือนกัน และ Impulse ใส่แบบตึ้งจังจ้องเขาให้แล้วเอา คือทำไมมันกลัวไม่มี airtime นึกไงดัต <laughs> จะเหลือไว้ทำไมฮึม อ่ะแล้วตีเดียวใส่ตัวเซลดิสมานั่นเองนะครับ พี่น้องทะเลาะกันตีกันไปเป็นเรื่องปกติและ Impulse ขั้น2นะครับ ใส่มาจึ้งจังจ้องเข้าไปแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่น่าเหลืออะไรแล้วนะ <laughs> Inferno ไป ตีหมู่ไปและตีเดียวอีกหนึ่งรอบนะครับ มาดูกันสำหรับ Inferno แล้วก็เผาไปเลยปาดครึ่งหลอดนะสำหรับนานาชีนั่นเองนะครับ เป็น Impulse ส่งต่อมานะ จังหวะนี้1 2 3และจบ damage ด้วย Claws of Hellfire โอ้ไม่มีปัญหาเรื่องการตีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราโดนเขาเอ้ย เราทำให้เขาเลือดไม่เด้งนั่นเองนะตาที่ 4 แล้วนะครับ ณ ปัจจุบันเราจะเห็นทีมเปลี่ยนสลับไปมาอยู่แค่ 3 ทีมนั่นเองนะครับ ก็คือทีมปีศาจทีมนางฟ้าแล้วก็ทีมเผ่าไม่ระบุถูกไหมเหมือนเราลืมไปแล้วอะว่ามันเอ้ยมนุษย์ก็มีโผล่มาบ้างใช่ไหมเออแต่ว่าแบบ fairy อย่างเงี้ยพูดคือหายไปไหนไม่รู้นะครับไอ้ที่หายไปไหนไม่รู้จริง ๆ เลยคืออะไรทีมยักษ์ <laughs> ไม่เคยมีใครพูดถึงมันเลย ทีมยักษ์นี่หายไปไหนไม่รู้เหมือนแบบเป็นทีมระดับ ancient อะที่แบบต้องสลักไว้ในแบบศิลาจารึกอะไรสักอย่างนะครับแล้วใส่อุ้ย damage เยอะอยู่นะ แต่อันนี้เข้าได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า passive ของตัวเซลดิสนั่นเองนะครับแล้วโอ้โหหมดทีม หมายถึงเซลดิสฝั่งตรงข้ามนั่นเองเนาะโอ้ผมบอกเลยนะเซลดิสนี่คือเป็นตัวละครที่มันแหลมมากๆนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ เราสามารถเอาไปแบบ ดัดแปลงทีมปีศาจได้หลากหลายทีมเลยนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างน่ารำคาญสำหรับหลากหลายคนเหมือนกันผมมั่นใจว่าเป็นอย่างนั้นนะโอเคเนื่องจากว่าหนุ่มหมวกฟางของเราเป็นเจ้าของคลิปนั่นเองนะเพราะงั้นเราก็จะใส่ damage เข้าไปหน่อยไง Inferno ใส่ไปถึงแม้จะมีไฟแค่2ดวง ต่อด้วย Claws of Hellfire 370,000นี่ครับมาต่อที่ตาที่5ไหมนะโอเค อันนี้ค่อยรู้สึกเหมือนเป็นเกม7บาปที่ผมรู้จักละกันเนาะ ลง3ตัวนี้มาก็ใส่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ combo เดิมของเรา Chaos Blast ไปนะครับแล้วก็ Inferno และจบด้วย Impulse นะครับดูจากสภาพแล้วน่าจะม่องเฮงกันหมดหรือเปล่าโอ้เหลือเกลด้าตัวหนึ่งนะ ยังจะยืนรออยู่อีกเหรอโอ้โหเลือดเด้งสนุกสนานเลือดเด้งสนุกสนานโอเคเป็นเกลด้านะครับที่ใส่การ์ดมา2ใบนะเริ่มมาสำหรับการ์ดแรก Dust to Dust ขั้น2นะครับตีมาฮามิแต่ตัวเลขอุ้ยกำลังจะบอกว่ามันไม่คี <laughs> แต่อ๋อเมื่อกี้เด้งเลือดเราเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกัน ยังไงเขาก็ตีไม่ได้ติดคลีนะครับแล้วก็แน่นอนว่าโดนห้ามไปตอนนี้ก็ ultimate มาเรียบร้อยแล้วนะครับถามว่าแคร์ไหม <laughs> ก็ไม่นะครับเดี๋ยวทำไมกดไม่ติดวะเดี๋ยวอันนี้ก่อนมาในเมื่อเราไม่ได้มีการ์ดแบบ <laughs> อันนี้ละกันไหนๆไฟก็ติดหัวเยอะแล้วผมไม่ต้องมานั่งลดกงลดเกรดหรอกเกลด้าเลือดมันจะมีสักกี่แสนเชีย เดี๋ยว เอา โอ้ยโหแย่งซีนนะดัดโอ้โหผมไม่คิดมันจะแรงขนาดนั้น แล้วเป็น Cross of Hellfire นะครับจบ damage ไปโอ้ จบไวอย่างนี้ดีเหลือเกินนะโอ้ยนี่มันจบไวจริงๆนะเนี่ยมาต่อกันเลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าตาที่6หรือตาที่7ตาอะไรไม่รู้นะครับแต่ตานี้เนี่ยเราเจอเป็นตัวของ เซลดิสร่างคุณลุงนั่นเองนะก็แน่นอนเราจะใช้การนี้ก่อนนะการนี้ผมจะไม่ค่อยอยากใช้การ์ดที่มันผสมนะครับแยกไว้มีประโยชน์กว่าเยอะเลยเพราะน่าจะใช้ทิ้งไปก่อนเนาะก็ใส่ไปครับผมเหมือนเดิมใส่ debuff แปะหัวฝั่งตรงข้ามไว้เพื่อ passive เซลดิสฝั่งเราทำงานนะครับ Inferno ใส่ไปต่อแล้วโอ้โหเอาไปแล้วตัวกลางของมันน้อยแล้ว Impulse ต่อครับจบไป1 2 3แล้ว มันเป็นอะไรวะ <laughs> ฮะ จะเหลือไว้ทำไมแค่ติ่งเดียวเนี่ยโอ้โห มันทำอุปกรณ์ให้มันแรงมากกว่านี้ได้ไหม หมาผมเป็น Raging Fist นะครับตีใส่ตัวกระเซลดิสมาแต่ก็เหมือนเดิมครับยังไม่ได้มี stack อะไรเพิ่มเพราะนั้น damage ก็ยังไม่ได้เยอะนะอันนี้ก็ใส่ห้ามเด้งเลือดไปนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าจะโดนจันโดลาหรือเปล่านะแล้วก็ตีหมู่ไปแล้วก็ตีเดี่ยวต่อนั่นเองนะครับ ใส่มาเลยครับผม debuff ใส่มาจังหวะแรกเนี่ยมันเหลือเลือดมันเหลือแค่นั้นนะเหลือทำมะเขืออะไรนะอ่ะตีหมู่ Inferno ใส่เป้าเดียวนะครับนี่ไงการมันเหลือแล้วเป่าไปเกือบตายแล้วมา Cross of Hellfire จ่อกันไปทะลุทะลวงไป300,000 <laughs> โอ้มันจบเร็วจริงๆนะอ่ะแถมอีกตาแถมอีกตามากับตาสุดท้ายในคลิปนี้นะแล้วเอ้ย มีคนทำแบบนี้เหมือนเราด้วยเหรอเนี่ยเอ้าโอ้โหอุตส่าห์จะได้เจอคนจะได้ตาสุดท้ายจริงๆหรือเปล่านะครับมาดูกัน ได้ตาสุดท้ายแหละอันเนี้ย <laughs> ทีมนี้ CC เท่านี้คุณก็รู้ว่าเขาคือใครนะครับเราใส่ไปนะเหมือนเดิม skill หมู่3ใบนะครับเพื่อให้ตัวดัตของเราเองเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่นั่นเองเนาะตีใส่ไปแปะ debuff ปุ๊บใส่ Inferno ต่อซ้ายขวาเป็นยังไงครับผมเหมือนใกล้จะตายแล้วนะฮะขาขาดไปข้างหนึ่งแล้วจบด้วย Impulse ไม่จบโว้ยไม่จบสักทีโว้ย โอ้และนานาชิยืนหลังนั่นเองนะครับตาต่อไปตัวของดัตเองก็น่าจะถึกขึ้นประมาณหนึ่งนะแต่ว่าเลือดเหลือแค่นั้นก็ไม่รู้จะถึกไปทำไมเหมือนกันนะครับเพราะเขาก็เด้งเลือดไม่ได้นั่นเองนะดัตทูดัตนะครับตีใส่ดัตอีกทีหนึ่งโอ้โหอะไรจะดัตดัตดัตขนาดนั้นเป็น Impulse นะครับใส่มาจังหวะแรกนั่นเองนะแล้วต่อด้วยตัวของ Raging Fist แล้วไม่มีปัญหานะครับเลือดแทบไม่ลด แล้วเราเนี่ยเป็นปัญหาเพราะการ์ดตีเดี่ยวแมงทั้ง7ใบเลย <laughs> มันจะเยอะไปไหนเนี่ยโอเคเราเอาอย่างนี้แล้วกันผมมั่นใจว่ายังไงก็ตายนะครับแล้วก็ คนมันอยากจะจั่วอ่ะมา <laughs> มั่นใจยังไงก็ตายนะครับ ใส่เป็นจังหวะแรกนะ Absorbing Slash นะแล้วก็ต่อด้วย Cross Hellfire ขั้น2นะผมบอกเลยว่า damage มันทะลุทะลวง แล้วก็เป็นตัวของเซลดิสนะครับใช้ skill Absorbing Slash เหมือนเดิมไม่ได้กะหวังตายเลยครับแต่ว่าอยากจั่วการ์ดเยอะ แล้วยังอีก โอเค <laughs> การ์ดตีหมู่การ์ดเดียวที่ไม่ต้องการณตอนนี้นั่นเองนะครับจั่วขึ้นมาได้ถึง2ใบด้วยกัน นี่นานาชิก็รอรับกรรมไปนั่นเองนะ มันก็เอาเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันจะได้จบไวๆนะครับโอเคไงก็ผมคงจบคลิปว่าเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้มากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอชมกันดูว่าจะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาสำหรับเกม7บาปนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม